สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เป็นคลิปแรกสูตรแรกนะครับประจำงวดวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับนี่คือสูตรคำนวณเลขเด่นนะครับสูตรตองสี่นะครับ มาดูกันว่าสูตรนี้มีที่มาที่ไปยังไงกันนะครับ เลขชุดนี้นะครับ สมาชิกบางท่านนะครับหลายๆคนก็คงจะได้เห็นผ่านตาไปแล้วนะครับผมได้ลงไว้ในงวดที่แล้วนะครับแทรกไว้ในสรุปเลขเด่นนะครับให้ได้ดูกันเป็นงวดแรกนะครับงวดที่แล้วยังไม่ได้ลงเป็นหัวข้อนะครับ แต่นะครับท่านเลื่อนหาดูได้นะครับในสรุปเลขเด่นนะครับเป็นคลิปสุดท้ายของงวดที่แล้วนะครับผมได้แทรกไว้ให้ดูนะฮะ มาดูกันนะครับผมที่ ผลนะครับที่มันออกมาเป็นยังไงนะครับสำหรับเลขชุดนี้นะครับ วันที่สิบหกเดือนสามปีห้าเก้านะครับที่ได้คำนวณไว้และได้ลงไปนะครับให้เลขเด่นไว้นะครับสูตรตองสี่นะครับก็คือ สูตรที่หนึ่งจะมีสี่ตัวสอง สี่ตัวสาม สี่ตัวนะครับรวมกันแล้วก็จะเป็นสี่ สี่ สี่นะครับใช้รหัสสูตรตองสี่นะครับ ผลของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับที่ออกในงวดที่แล้วนะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขที่ออกก็คือเก้าหนึ่งแปดนะครับ ล่างออก สาม สองนะครับ นี่คือผลนะครับของรางวัลที่หนึ่งและสองตัวท้ายนะครับ สำหรับตัวเลข ในสูตรนี้นะครับเลขที่เข้ามาดูกันว่ามีตัวไหนเข้ากันบ้างนะครับ สำหรับสูตรแรกนะครับสูตรตองสี่ สี่ทับหนึ่งนะครับให้ไว้สองศูนย์ห้าแปดนะครับ เลขที่เข้านะครับ ก็คือเลขสองนะครับตัวนี้ เลขแปดเข้าบนนะครับ สองเข้าล่างแปดเข้าบนนะครับ นี่เข้าบนล่างนะครับ สี่ทับสองนะครับเลขที่ให้ไว้หนึ่งสามเจ็ดเก้านะครับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลมีเก้าหนึ่งแปดและสามสองนะครับ งวดนี้ หนึ่งเข้าบนนะครับสำหรับสูตรนี้ สามเข้าล่างเก้าเข้าบนนะครับ นี่เข้าบนล่างนะครับ สี่ทับสามนะครับเลขเด่นที่ให้ไว้นะครับเจ็ดหนึ่งศูนย์สองนะครับ เลขหนึ่งนะครับเข้าบน เลขสองเข้าล่างนะครับ อันนี้ก็เข้าบนล่างนะฮะ นี่คือผลงานในงวดที่แล้วนะครับสำหรับสมาชิกหลายๆท่านก็คงจะได้เห็นผ่านตากันไปแล้วนะครับ งวดนี้ก็เลยนำมาเสนอให้ชมกันนะครับเป็นหัวข้อคลิปกันเลยทีเดียวนะครับมาดูกันว่าตัวเลขของงวดนี้นะครับมีตัวไหนกันบ้างนะครับ ประจำงวดวันที่ หนึ่งเมษายนนะครับ ห้าเก้านะครับ สี่ทับหนึ่ง สี่ทับสอง สี่ทับสาม ตัวเลขที่คำนวณมาได้นะครับสำหรับสูตรตองสี่นะครับ สูตรแรกนะครับ ได้เลขมา หก สี่ ศูนย์ แล้วก็เป็นเลขหก อีกหนึ่งตัวนะครับ สูตรนี้ได้เลขเบิ้ลมาหนึ่งคู่นะครับ สี่ทับสองนะครับเลขที่คำนวณมาคือตัวเลข สอง สาม แปด สี่นะครับ สี่ทับสามเลขที่ได้นะครับ มีสี่ หก เจ็ด ห้า นี่คือสูตรตองสี่ในงวดนี้นะครับลองพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ แล้วก็มาติดตามผลกันว่า ผลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับทั้งรางวัลที่หนึ่งและสองตัวท้าย เลขจะออกอะไรนะครับก็ มารอนะครับ ลุ้นผลไปพร้อมๆกันก็แล้วกันนะครับสำหรับสูตร ตองสี่นะครับสำหรับงวดนี้นะครับให้ได้ชมกันนะฮะ อย่างไรฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับท่านใดที่อยากติดตามเลขเด่นอย่างต่อเนื่องนะครับก็กดติดตามได้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในการค้นหานะครับ ซึ่งเลขเด่นก็จะลงในแต่ละงวดนั้นก็จะมีประมาณ ห้าหก ชุดนะครับ รวมสรุปเลขเด่นด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ฝากสูตรตองสี่ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่กับสูตรต่อไปในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ